เข้าสู่ EP ที่ 28 นะคะจาก 40 ข้อการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะตามคำสอนของ Dr.Joe Dispenza โอเค วันนี้นะคะถือว่าเป็นหัวข้อที่สั้นนะกระชับและให้ความหมายที่ทรงพลังอีกนะคะไม่แตกต่างจากหัวข้ออื่นๆนะคะเราจะมีการสลับกันไปมานะคะว่าบางวันก็หัวข้อยาวมากบางวันก็หัวข้อสั้นและวันนี้ก็สั้นจริงๆนะคะสั้นแต่ได้ในเรื่องราวใจความมากๆนะคะมันเป็นเรื่องราวของพุ่งตรงจุดในสิ่งที่เราต้องการรู้นะคะนั่นก็คำว่าเมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานนะคะคุณก็เปลี่ยนชีวิต อยากเปลี่ยนชีวิตเนี่ยต้องเปลี่ยนที่พลังงานแล้วพลังงานจะเปลี่ยนยังไงนะคะเปลี่ยนจากความรู้สึกความคิดคำพูดการกระทำนะคะทีนี้พอรู้เรื่องทฤษฎีหมดแล้วแล้วภาคปฏิบัติคืออะไรนะคะ คือเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องนะคะการใช้วิทยาศาสตร์ในการดำเนินชีวิตนะคะที่รักมันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณมีความรู้สึกนึกคิด แล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยมันอยู่ในชั้นของนามธรรมคือจับต้องไม่ได้ นั่นก็คืออย่างน้อยก็ได้ดีตรงที่ว่าอย่างน้อยก็คิดดีแหละนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดดีนานยืนยาวนะคะต่อเนื่องคิดดีประเดี๋ยวประดาวและคิดไม่ดีมากกว่าพลังงานก็หดหายอีกนี่คือประเด็นสำคัญดังนั้นอ่ะหัวข้อเนี้ยสั้นแต่การแกะรอยเรายาวนะคะเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ใช้ในสิ่งนี้ให้มันเกิดการเปลี่ยนชีวิต ชีวิตอ่ะถ้าต้องการเปลี่ยนมันต้องดูว่านะคะคุณจะต้องการเปลี่ยนไปทางไหนนะคะเปลี่ยนในระดับเท่าไหร่หรือแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องใช้พลังอะไรเยอะๆแต่เชื่อเหอะคำว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันจะต้องแลกนะคะด้วยในสิ่งที่เจตจำนงที่ชัดเจนเท่านั้น ถ้าคุณไม่มีเจตจำนงที่ชัดเจนร้อยวันพันปีคุณก็เปลี่ยนไม่ได้เชื่อมันฮอลจี้นะคะจากสิ่งที่ คลุกคลีนะคะกับในเรื่องเราผู้คนมากมายเนี่ยนะคะมีหลายๆชีวิตค่ะยังย่ำอยู่ที่เดิมนะคะไม่กล้าออกจาก safe zone ตัวเองหรือไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนั้นนะนี่คือสิ่งที่สัญญาณอันตรายมากเพราะนะคะชีวิตมันมีสองทางคือถ้าไม่ตาย นะคะถ้าไม่ตายก็ไม่โตนี่คือการไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่ตายก็คือไม่โตไม่โตก็คือตายเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนี่คือการที่ไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตปลายทางมันตายไปเอ้าเกิดมาไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงนะฮะในเรื่องราวชีวิตเนี่ยก่อนจะตายสะสมพลังงานไว้ในจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณคือความเป็นอมตะ นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่านะคะยุคนี้สมัยนี้ยังไม่รู้อีกนะคะว่าพลังงานโลกเนี่ยนะคะพลังงานของในชีวิตเนี่ยมันมีระดับ12มิติคุณก็จะเสียเปล่าในการเกิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของมิติที่3นะมิติที่3นั่นหมายถึงตัวความเป็นมนุษย์เรานี่แหละนะคะอยู่ในเรื่องของกายภาพนะคะอยู่ในเรื่องของการที่มองเห็นข้าวของสิ่งของต่างๆตามกายภาพที่เราได้ใช้นี่คือการใช้ชีวิตในมิติที่3ในมิติที่4จะเป็นโลกของจิตวิญญาณบรรดา ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเขาก็อยู่ในช่องของจิตวิญญาณเผลอๆอาจจะเดินผ่านไปผ่านมาในตัวเราที่เป็นพลังงาน อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมโอเคไหม ส่วนมิติที่5เป็นเรื่องราวของการที่เป็นพลังงานนะคะที่ไม่ได้ปะปนกับจิตวิญญาณแต่ถูกเลื่อนระดับเลื่อนขั้นเลื่อนมิติถ้าเป็นภาษาพระพุทธเจ้าก็คืออยู่ในสวรรค์สวรรค์ชั้นไหนล่ะนึกออกไหมถ้าเกิดคำว่าสวรรค์ของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีไม่รู้กี่ชั้นน่ะนะคะมีเนี่ยนะคะ7ชั้น8ชั้นประมาณที่รู้กันคือ7ชั้นเนี่ยแต่ชื่ออะไรบ้างมันโทซี่ก็จำไม่ได้นะคะแล้วสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสก็คือว่าสวรรค์แต่ละชั้นมีอายุของการเสวยบุญ และถ้าเกิดว่าหมดบุญของความเป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ก็ต้องมาใช้ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในความเป็นมิติที่3อีกดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องราวของการชีวิตไปไม่สุด พลังงานเนี้ยนะคะพลังงานในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่มิติที่12มิติเดียวที่เรียกว่านิพพานมันถึงจะหลุดออกจากโค้งวงจรการถูกนะคะดึงเข้ามาอยู่ในห้องเครื่องของจักรวาลแห่งนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะคำว่า EP ที่28ของดร.โจ ดิสเพนซ่าในการที่ เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานคุณก็เปลี่ยนชีวิต แต่เมื่อสักครู่ที่พูดไปถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้ทะลุไปสู่นิพพานดีไหมอันนี้คือเป็นสิ่งที่นะคะเผื่อว่ามีใครบางคนที่เบื่อกับการเวียนว่ายตายเกิดแล้วอะนะคะคุณจะได้เข้าอยู่ในเรื่องราวนะคะการที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นธรรมชาติซึ่งเป็นความรักความเมตตาแล้วมันยากตรงไหนความรักความเมตตานะคะคุณก็เป็นอยู่แล้วโดยพื้นฐานคุณเกิดมานะคะคุณก็เป็นเด็กใสซื่อบริสุทธิ์นะคะใครมานะคะมาเล่นมาแย่หน่อยคุณก็หัวเราะเบิกบานนะคะคุณก็แจกนะความบริสุทธิ์ให้ผู้คนอ่ะนึกออกไหมความเป็นเบบี้ความเป็นเด็กอ่ะมันไม่มีเรี่ยวมีแรงไปนั่งนะคะ ต่อว่าใครหรือคุณไม่มีเรี่ยวมีแรงไปทุบทำร้ายใครเพราะคุณยังเป็นเด็กอ่อนอยู่นะนั่นแหละคือความบริสุทธิ์ของคุณตั้งแต่เกิดนะคะแต่ถามว่าเมื่อเติบโตแล้วอยากให้ใจแบบอ่อนเปรี้ยว ในร่างกายที่อ่อนแออย่างนั้นไหมมันไม่ใช่ แต่สภาวะจิตวิญญาณน่ะยังกลับไปเป็นบุคคลที่หวังดีต่อผู้อื่นให้ความรักต่อผู้อื่นให้ความเมตตากับผู้อื่นแจกในเรื่องราวความดีงามความใสซื่อบริสุทธิ์ไม่คดโกงใครอย่างเนี้ยนี่คือความเป็นปัจเจกบุคคลซึ่งสามารถที่จะทำได้กันทุกคนในขั้วพลังงานดีๆของคุณเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยอยู่ในมิติที่12หรือว่าเรียกว่าแดนนิพพานอันนี้คือพูดให้ถึงทะลุเป้านะคะเพราะถ้าจะเปลี่ยนแปลงนะเพื่อที่ต้องการได้นะคะวิถีชีวิตจาก อยู่ในตรงนี้ไปสู่ด้านที่มันจากทรัพย์น้อยไปสู่ทรัพย์เยอะมากขึ้นนะคะพอไปถึงทรัพย์ที่เยอะมากขึ้นมันก็กลับกลายดิดพลังงานทรัพย์ของตัวเองที่มีเยอะมากขึ้นให้มีมากกว่าเดิมมากขึ้นนะคะนี่เป็นเรื่องราวของการเล่นเกมทางทรัพย์นะคะแต่สภาวะจิตเนี่ยเมื่อมันเป็นความบริสุทธิ์แล้วมันจึงตรงกับความเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะความที่เข้าอยู่ในพื้นฐานของชีวิตที่เกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือมันจะเป็นพื้นฐานอันปกติของมนุษย์ นะส่วนนะคะจะไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจและก็จะไปบริหารจัดการให้อยู่ในมรรคแปด มรรคแปดทำธุรกิจในมรรคแปดหรือทำในเรื่องราวของการสร้าง ชีวิตแบบอุอากาสะที่พระพุทธองค์สอนในเรื่องราวของ คาถาเศรษฐีถ้ามีอย่างนั้นน่ะนั่นก็จะเป็นเรื่องการที่จะมีทรัพย์อย่างสมบูรณ์นะคะแล้วก็พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสว่าการเป็นฆราวาสจะบรรลุนะคะทำไม่ได้ไม่มีนะคะ สมัยพุทธกาลนะคะเศรษฐีก็บรรลุธรรมได้โสเภณียังบรรลุธรรมได้เลยเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องราวของการที่บอกว่า ก็มาสอดคล้องนะคือพูดนี้ก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยอย่าหยุดแค่พลังงานนะคะในการที่จะเปลี่ยนไปการหาเงินเท่านั้นเองนะคะเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงินเงินก็จะเข้าหาคุณนะเข้าหาคุณในชนิดที่เรียกว่านะคะมันจะมีเหตุการณ์มหัศจรรย์เข้ามาให้คุณอยู่แล้วสำหรับคนที่อยู่ในพลังบวกนะคะดังนั้นคนที่อยู่ในพลังบวกเนี่ยนะคะที่สร้างผลลัพธ์อะไรได้อย่างมหัศจรรย์จึงลุกขึ้นมานะคะมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะมั่นใจในเรื่องของการที่จะมาบอกต่อนะคะว่านี่เนี่ยสิ่งที่นะคะชีวิตฉันมันดีขึ้นเพราะอยู่ในพลังบวกนะอันนี้มันมาจากใจนะคะแล้วก็นะคะมาถ่ายทอดให้ทุกคนน่ะได้กลับลำนะคะมีความสุขกายสบายใจแล้วก็เลิกตัดพ้อต่อว่าบ่นนะคะเรื่องเศรษฐกิจบ่นเรื่องอากาศบ่นสารพัดบ่นน่ะเพราะการบ่นทั้งหมดนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นผลดีต่อคุณเลยและไม่เป็นผลดีต่อผู้ฟังเลยนะไม่เป็นผลดีต่อนะคะพลังงานที่รับรู้ด้วยนะคะในด้านพลังงานที่เขารับรู้การบ่นของคุณเขาก็เก็บนะคะเป็นคะแนนสะสมนะเป็นคะแนนสะสมเป็นการนะเหมือนสะสมกรรมในชั้นบรรยากาศอะนะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอะไรออกไปนะถ้ามีในเรื่องราวพลังงานดีๆคุณได้ของดี แต่ในตรงกันข้ามคุณนะคะเที่ยวในเรื่องราวไม่รู้ในเรื่องค่าของความคิดค่าของคำพูดค่าของความรู้สึกว่ามันมีพลังงานนะคะในการที่วัดค่าได้และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นผลงานนะคะในเรื่องราวของการคุณสร้างเหตุอะไรไว้คุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้นกลับมาอันนี้คือสิ่งที่ยังไม่ทันรู้กันนะคะถ้ามาดูในไลฟ์นี้นะคะก็จะได้รู้ด้วยว่าทุกๆสิ่งนับจากนี้ไปคุณจะทำทุกสิ่งด้วยความมีสติสัมปชัญญะเพื่อเป็นประโยชน์เป็นความรักเป็นความเมตตาให้กับตนเองและผู้อื่นนะคะถ้าทำอยู่นี้ตลอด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 เวลานะคะคุณก็จะเป็นเรื่องราวของการสะสมตัวคุณเองเข้าสู่นะคะในการที่ไม่แตกแยกและเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงนะจุดหมายปลายทางเมื่อไปถึงจุดนะคะจุดหมายปลายทางอันแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ได้อย่างเดียวว่าคุณสะสมพลังงานในระดับจิตวิญญาณคุณขนาดไหนและคุณจะเกิดความมั่นใจคุณจะไร้ความกังวลนะแล้วก็นะคะมีในเรื่องราวของการที่นำนะคะในผลลัพธ์ต่างๆมาแบ่งปันผู้คนมากขึ้นให้ผู้คนได้ตื่นรู้อย่างง่ายๆนะคะสบายๆเพราะทุกคนมีหน้าที่นะตื่นรู้และก็บอกแนวทางในการที่ปฏิบัติ ได้ผลลัพธ์ดีๆอะไรยังไงนะคะให้กับผู้คนได้ตื่นรู้มากขึ้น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 มันจะเป็นผลดีกับเราทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะเรื่องราวของเมืองศรีวิไลมันก็ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้นเองเมืองที่ไร้มลพิษไม่มลภาวะเป็นพิษเมืองที่นะคะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เมืองที่มีผู้คนนะคะต่างก็หวังดีต่อกันเมืองที่มีความหวังนะคะและสิ่งที่ดีให้กับอนาคตลูกหลานของเราเรานี่แหละนะคะร่วมกันสร้างในปัจจุบันนี้เพื่อส่งมอบสิ่งดีๆให้อนาคตนะคะฝากไว้นะคะทั้งหัวข้อของดร.โจ ดิเพนซ่าและสิ่งละอันพละน้อยที่เป็นความรักและอยากให้ทุกคนได้มีความสุขนะคะในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงก็ขอนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ใน EP ที่ 29 ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย